เจ้าแม่กวนอิมเป็นพระผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักความเมตตาต่อสรรพสัตว์ เป็นพระผู้เปี่ยมด้วยความกตัญญูมีความโดดเด่นในเรื่องของความรัก ความเมตตาเปรียบเสมือนแม่ที่มีความรักให้กับลูก จึงกลายเป็นอีกหนึ่งองค์ เทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์ได้รับความนิยมจากผู้ที่ศรัทธาจากทั่วโลก หลั่งไหล เข้าไปกราบไหว้บูชาและเป็นสัญลักษณ์แห่งความเมตตา มหาการุณ เพื่อโปรดสัตว์ให้หลุดพ้นจากว่วงทุกข์ ในตำนานพื้นบ้านของจีนเล่าไว้ว่า เจ้าแม่กวนอิมในชาติสุดท้ายนั้นมีพระนามเดิมว่า เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านทรงจุด เป็นพระราชธิดาองค์ที่3ของพระเจ้าเมี่ยวจวง กษัตริย์ผู้โหดร้ายทารุณ จากตำนานชาวพุทธมหายานจึงได้นับถือองค์เจ้าแม่กวนอิมทั้งในด้านของความรักความเมตตาและความกตัญญู ซึ่งในไทยเราก็มีรูปเคารพเจ้าแม่กวนอิมอยู่มากมาย